จ้าเอสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ล่ะดำดง
สิว่ามันไปเลยปิจ้า
ดำดงเอ้ยจ้าเอ
ไปดำดง
เสื้อไปไหน
เสื้ออะไรยังไม่ซักเลย
เสื้อนี่ไปไหน
ไม่ต้องซักลูก
อันนี้พักกันแม่ซักผ้า
อุ้ยมันจะกุย
หนูไม่ค่อยได้นัด ไม่ซักผ้าค่ะ
มือแรง
อุ้ยโบนัดกันเว้ยเนาะ
มือแรงได้ยินข่าวว่าบอสิแจกอีกสองตัว
แจกเสื้อไหว้พระไงเสื้อสีขาว
เสื้อขาวไว้ค่ะ
หนูสิได้น้ำมู
ปาร์ตี้ไหมเย็นนี้
อาบน้ำไปนี่
บ่เนาะแม่
อาบแล้วปาร์ตี้ไหมเย็นนี้
หนูสิได้น้ำมูบ่เนาะปัดดีอีกแล้ว
เฮ้ย
อยากกินหมูกระทะปาร์ตี้หมูกระทะป่ะเอาถือไว้ปาร์ตี้หมูยอไปก่อน
เอ้ย
มื้อนี้ต้องไปให้ท่านประชุมค่ะ
ทันแน่นอน
จักกิโล
ประมาณสิบบ่แม่
ไม่สาม
สามโลป่ะค่ะ
สองสามสองสองสามนี่ก็คือยี่สิบสามสิบโลเด้
โอ้โหป้าแม่
ปาดจริง
ปะ
บ่
รีบไปเถอะเรา
นึกว่าสองสามโล
บ่แล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำด่างเดี๋ยวน้ำด่าง
ไป
อันนี้เอาไว้ในรถแม่เลย
เชิญค่ะ
เอาหน่อยเอากระเป๋าแม่ไปทิ้งไว้ใส่เอาอ่ะไปเดี๋ยวของเอาไปบ่อน
กระเป๋าหน่อยเดี๋ยวกระเป๋าหน่อยผ้าอยู่บ่
เยอะบ่นี่ค่ะจะอันกระเป๋าอันเอียก็ได้
เชิญค่ะแม่ติ๋ม
เอาลงนะคะฝากนะ
มาพัก
เอ้ยยับเอ้ยยับยับไป
รีสอร์ทเดียวกันค่ะ กับลูก
อุ๊ยร้อน
ก็เลยต้องเอาลูกไปด้วย เพราะว่าลูกจะได้พักผ่อนเยอะๆพักผ่อนเต็มที่
ได้พักผ่อนเต็มที่
ปกติคันไปกับรถแอดมินก็ได้อยู่จ้า แต่ว่ามันแล้วแต่โอกาสเนาะ ถ้าโอกาสแบบว่า ถ้าโอกาสแบบว่า ถ้าเรามาพักด้วยกันอย่างนี้
ก็จังได้ไปน้ำกัน
อยู่ใกล้กันจั่งจั่งได้ไปนำกัน
ส่วนก็ให้ไปกับใครก็ได้ ยาเก่งใจ
ป้ายี่สิบเจ็ดนาทีไปตัวนี่ยี่สิบเอ็ดกิโล
แม่ติดมาฟังเดียวกันก็ได้ค่ะ
วันนี้มีเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะ
เวอร์ชันอะไร
เวอร์ชันอันร้องแมบอะ
นี่อย่างอีกแม่
เวอร์ชันหยัง
เวอร์ชันน้องแมบ จะฟังละส
อยากิฟังค่ะ
อยากฟังค่ะ
แบบใดมาดู
เดี๋ยว
เตรียมเก็บค้างกันไปอีกแล้วแม่
เรียกหยังเอา
ปาเมียมาเลย
เออ
ก็ว่าถ้าได้ลอกมันกันหัวเราละ
หากยังบ่โสด อย่าพาวกระโนดเข้ามา
ขนาดนู้นหัวหัวหัวหมดเลยเหรอ
เอามันวางได้ก็แม่บ่ได้เนื้อแหมถ้ายังบ่โสดอย่าฟ้าวกระโนดเข้ามาเด้อพี่ทำทำบาปยังก่อน
เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลี
เออ
อ่าเอาลองดู
น้องมากำลังจะของออกดังกันนะ
เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลีหยัง
เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลี
เอาแล้วค่ะ ต้องถามพี่ลำดง
ป๋าเมียมาเลย
เออ
จังอิหยังก่อน
เอาเอาเอาท่อนฮุกเลย
จังคบกันแบบสบาย
เอาท่อนฮุกเลย
ขึ้นต้นมาจั่งใดเหรอ
ป๋าเมียมาเลยป๋า
อ่
บ่
เมียมาเลยอาย
า รีสอร์ทหลายห้องเด้อค่ะ สาวน้อยพักอยู่นี่เกือบเบิด
เอาแม่ถือกล้องอ่ะเอาอยู่นี่หลายคนอยู่
คนน้อยวันนี้หลับไหม
ครับ
หลับสบายมากค่ะ
เดี๋ยวให้
เห็นคนบ่ล่ะนะเฮ็ดจังซั่น
เอาก็เห็นน่ะเห็นบ่นี่ เห็นอยู่แล้วเนี่ย ไปเลยค่ะ
กลับกล้องเลยยังกลับกล้องเลยห่างจากงาน14โล แต่ว่ามันมันส่งหารีสอร์ทยากหรอวะอ่ะบางทีเดี๋ยวเราก็เลยสิเอาเลยเหรอวะ
ค่ะ
คนน้อยนอนอิ่มมากหน้าตาสดชื่นมาก
มื้อนี้ก็ ราคากับพอฟังพร้อมแล้วค่ะ
อืม
ห้องน้ำนี่ โอ้ยว่าเป็นห้องนอนหนึ่ง
น้ำไหลแห้ง
ห้องน้ำละเอ่อห้อง
น้ำไหลแห้งแล้วอุ่น
ไหลจนบ่อยากสิอะเศร้าอาบ
ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่กว่าในในอันในห้องรีสอร์ทใหญ่มาก
ห้องนอน
เพิ่นเก็บปุ๋ย350นึงเด้
แม่นค่ะ
เขาบอกเขาสวยเนาะผู้หนึ่งกับเขาตั้งแต่
เออผู้หนึงเขาเร็วผู้หนึงเขาช้า
นั่น
แม่น
นี่เขาซ่า
มีตรงนี้น่ะฮักแพงรีสอร์ท
ฮะอีหลีบ่ค่ะ
แม่นปุ๋ยอ่านมาอยู่
อุ้ยอ่ะเปิดไปตอนใด
เอออีหลังมาเปิดไว้ยามใด
หนูมาลักเฮ็ดไว้ หนูมาลักเฮ็ด
เอ้ยอะไรกันไว้ยามใดวะฮักแพงรีสอร์ทเลี้ยวไปเบิ่ง
แล้วหนูก็เฮ็ดวงดนตรีพร้อมฮักแพงการดนตรี
วงดนตรีชื่อ ฮักแพงกลางดนตรี
มันต้องมีมันต้องมีตำปลาแดกแหมกินกับอัน
หืม
มีแจ่วแหมกินกับอัน
กินกับอะไร
หมูยอ
หมูยอแหมจ้ำแจ่วแล้วก็บายหมูยอ
เอา อัน
หนูกินกับข้าวกับโอ้ยหวานลงล่ะค่ะ
ตำตำแก้วก็พออาทิตย์ละตำมื้อนั้นไหม
แซ่บบ่แม่แหม่ม
แซ่บแม่หวานจวย
โอ้ยน้ำลายแตก
ตำ
จวย
ซื้ออั่น
บักหุ่งนะแม่
ตื่นขึ้นมาก็
ซื้ออยู่ในปั๊มมันอยู่
ตำบักหุ่งกินกับแล้ว
ซื้ออยู่ในปั๊มในปั๊มที่ว่าเขาเจ้าอั่นแบบว่าของฝากจั่งซี้แหม
ค่ะ
โอ้ยน้ำลายแตก
หิวข้าวแล้วสิ
เลี้ยวซ้ายนี่จะไปฮักแพงรีสอร์ทประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆเนี่ยตรงเนี้ย
บ่เป็นหยังค่ะ มีทีมทีมธุรกิจไว้ให้
เออ
มีคนดูแลธุรกิจให้อยุติ
เออ
ที่จริงอ่ะหนูมีธุรกิจหลายอย่าง แต่หนูบ่บอกซื่อๆอันใดที่ขึ้นชื่อว่าฮักแพงคือของหนู
อาทิเช่น
ฮักแพงจิ้งหรีดเลี้ยงจิ้งหรีด
อืม
ได้เงินดีเด้
ฮักแพงเลี้ยงตั๊กแตน
ฮักแพงเซเว่น เซเว่นเป็นเซเว่นหนู
อืม โอ้จะเลี้ยวอะ มอไซค์นะป้า
ใช่อยู่คนละเลนอ้าย
อันนี้ค่ะ
เอาดำดงมันกับน้ำกลนเขาออกมาตัว
ลองได้ไปลำเพิ่นนั่น
บอกค่ะ
เออเออเออเอาอันอันหลงมนต์คนสีซ้อให้แม่ ฟังกันนะแม่สิเก็บอันรายละเอียดให้
ได้ค่ะแม่แววแต่เสียงไอซีโซฝากลม แววแต่เสียงไอซีโซฝากลม อยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตา
เออนี่ นี่หมองหนึง หมองนี่ถูกต้องแล้วหมองนี่ท่อนแรกเล่นเล่นเสียง ท่อนสองไม่เล่น แววแต่เสียงไอซีโซฝากลม แววแต่เสียงไอซีโซฝากลม อยากพออยากชมต่อเลยนะลูก
ค่ะ
ต่อเลย มันก็จะมีอีกท่อนหนึ่งปะไม่จำว่าได้ปะอะลอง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 มันลองลองตั้งต้นจนจบดู มันก็สิจำได้
ตาโลนอีละอีอีออนออนเสียงซอแม่หนูใส่ลิ้นที่หนึ่งนะคะ
ใส่รีเทนเนอร์เลย
เออไม่เป็นไร
เมื่อได้ฟังยามใด
ว่าฉัน
ออดอ่อนเสียงซอบาดใจ จากแฟนผู้ใดเป็นสีส่งตามลม
เป็นสีส่งตามลมตามลม
เป็นสีส่งตามลม
อยากเด้ นี่หมองหนึ่ง
อยากเด้
อยากเด้และอยากมาเห็นหน้า อ้อนเด้ลูก
อยากเด้ละอยากมาเห็นหน้า
เอาใหม่เอาใหม่ เอาอีก
อยากเด้ละอยากมาเห็นหน้า
เออ นี่แหละ ต่อไปเรื่อย
คนคอยเขาท่าอยากเห็นผม
คนคอยเข้าท่า
คนคอยเขาท่าอยาก
อืมอ้อน อย่าอย่าลืมลูกอ้อน
คนคอยเขาท่าอยากเห็นผมตากลม
อยากเห็นหนุ่มตากลม
อยากเห็นผมตากลม
ตา กลม เออ ไป เรื่อย
แววแต่เสียงไอซีโซฝากลม
เออ
แววแต่เสียงไอซีโซฝากลม
นั่นล่ะ เออ
อยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตา
ไปเรื่อยๆ
คนกระทาขนมมนต์เดพี คนคาถาขนมมนต์เดพีคือเดือนไงเหมือนนี่คันซออายส่งมา เหมือนกับว่าโดนอาจะงั่ง
บ่แม่นงะเด้อนะเด้อ
โดนน่าจะงั่ง
เออ
โดนละจ้ะ
นอหนูเด้อลูกบ่แม่นงะเด้อบ่แม่นงองู
เหมือนกับว่าโดนละจะงั่งอย่ามาเป็นคนบอกนำซอเจ้า สาวหลายบ้านก็ถือกันนอพี สาวหลายบ้านก็ถือกันนอพีชอบคนสอบพีกันซออายบ่ดัง หรือหากตั้งแต่เพื่อนนั้นญาติบ่เป็นอันบอกนำซออาย มันเลยเป็นร่องยากไหมแม่
มนต์มาใจ
ลองอย่างมันค่ารีเทนเนอร์เลย
มนต์มาใจ เออแม่สิร้องให้ฟัง
อ่อน หมุนมัดใจ
มนต์มาใจ
ละอ่อน
มนต์มาใจละอ่อนอีอีอ่อน เป็นตาอ่อนซอน ละอ่อนอีอ่อนอี
อ่อน
สับสายไล่หาวแท้พี่ สับสายไล่หาวแท้พี่ จังแม่นไอสีหวานดีแต่นอซอเอ๋ย
น้อง
บุญเด้ลูก ขึ้นมา
สอ
ซอเอ๋ยน้องหลงมนต์เสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนออะอยากได้อยากเอาก่อน
อยากเด้อยากเอาเจ้าของ
อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอฟังดีบ่
ดีค่ะ
ฟังเออ มันต้องมีโรคเอื้อนด้วยลูก อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอตอนนี้เล่นเสียงนะ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอตอนนี้ไม่เล่น เออท่อนแรกเล่นท่อนสองบ่เล่น มาไว้อ่อนอสีโซกล่อมนอ
อันนี้สองใครเลยจ้ะ
น
ผู้เห็นคน
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทก่อนกันแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ พาลูกไปงานจ้า